บทสาธยายเรื่องราหุลสูตรที่หนึ่ง พระโอวาทแด่พระราหุล หนทางถอนรากกิเลสตระกูลอัตตา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวาระวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณากะ เถระวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัตธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่ ราหุลสูตรที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระสูตรที่ 9 แห่งเถระวรรค ชื่อพระสูตรนี้ตั้งขึ้นตามชื่อของพระเถระผู้เป็นเจ้าของคำถาม ซึ่งก็คือท่านพระราหุล ผู้เป็นพุทธชิโนรส หรือพระโอรสโดยสายเลือด และเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ใคร่ต่อการศึกษา นี่คือพระสูตรที่แสดงให้เห็นถึงความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาของท่านพระราหุล โดยท่านได้ทูลถามคำถามอันเป็นหัวใจของการปฏิบัติ คำถามเดียวกับที่ท่านพระราธะเคยทูลถามมาแล้วทุกประการ และพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นทั้งพระบิดาโดยสายเลือด และพระบิดาในทางธรรม ก็ได้ทรงประทานคำตอบอันเป็นหนึ่งเดียว เช่นเดียวกัน เพื่อตอกย้ำถึงหนทางสายเอก ที่ไม่มีทางอื่นในการทำลายกิเลสตระกูลอัตตา หัวใจของพระสูตรนี้คือการชี้ว่าการเห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา คือหนทางถอนอหังการ มะมังการ และมานานุสัย เรื่องราวได้เกิดขึ้น ณ พระเชตวันมหาวิหาร ท่านพระราหุลได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วทูลถามคำถามอันเป็นเลิศว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลรู้เห็นอย่างไร จึงจะไม่มีอหังการ มะมังการ และมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณครองนี้ และในสรรพนิมิตภายนอก คำว่า อหังการ มะมังการ และมานานุสัยนั้น คือรากเหง้าแห่งกิเลสตระกูลตัวตนสามประการ อหังการคือการทำความยึดมั่นว่าเราตัวกู มะมังการ คือการทำความยึดมั่นว่า ของเรา ของกู มานานุสัย คือกิเลสที่นอนเนื่องในสันดาน อันเป็นเหตุให้เกิดมานะ หรือความสำคัญตนเปรียบเทียบ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคำตอบอันเป็นหนึ่งเดียวและครอบคลุมทุกสิ่งว่า ดูกรราหุล รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน เป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ บุคคลพิจารณาเห็นรูปทั้งหมดนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตา อะนั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา และทรงแสดงบทพิจารณาในทำนองเดียวกันนี้ กับขันธ์ที่เหลือทั้งหมด คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ จากนั้นทรงสรุปว่า ดูกรราหุล บุคคลรู้เห็นอย่างนี้แล จึงไม่มีอหังการ มะมังการ และมานานุสัย ในกายที่มีวิญญาณนี้ และในสรรพนิมิตภายนอก พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่า จากการสืบค้นในฐานข้อมูลแห่งคัมภีร์สารถปกาสินี อาตมาภาพพบว่า พระอรรถกถาจารย์ได้ทำการอธิบายพระสูตรนี้ โดยการอธิบายแบบรวบยอดไปพร้อมกับราหุลสูตรอีกบทหนึ่งที่จะตามมา โดยท่านได้ให้ความเห็นว่า เนื้อหาของพระสูตรเหล่านี้ได้เคยกล่าวไว้แล้วอย่างละเอียดในราหุลสังยุต และที่นำมากล่าวซ้ำในวรรคนี้ก็เพื่อจัดเข้าหมวดหมู่ให้เป็นเถระวรรค คือวรรคที่ว่าด้วยพระเถระนั่นเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ความใฝ่ศึกษาคือคุณธรรมของอริยสาวก ท่านพระราหุลคือต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุดของผู้ใคร่ต่อการศึกษา แม้ท่านจะอยู่ใกล้ชิดพระศาสดา แต่ท่านก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะซักถามและแสวงหาซึ่งปัญญา คำถามของท่านเป็นคำถามที่เพื่อความสิ้นทุกข์โดยตรง ไม่ใช่คำถามที่ไร้สาระ นี่คือคุณสมบัติที่พุทธบริษัทพึงน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง คือการไม่หยุดนิ่งในการศึกษาและปฏิบัติพระสัจธรรม 2. คำตอบที่เป็นหนึ่งเดียวสำหรับปัญหาที่เป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าผู้ถามจะเป็นพระราธะหรือพระราหุล เมื่อคำถามเป็นคำถามเดียวกัน คือเรื่องการละอหังการ มะมังการ และมานานุสัย คำตอบของพระพุทธองค์ก็ยังคงเป็นคำตอบเดียวกัน นั่นคือการพิจารณาขันธ์ห้าด้วยบทพิจารณา เนตังมะมะ เนโสหะมัสมิ นะเมโสอัตตา นี่คือการตอกย้ำว่า ทางแห่งการดับทุกข์ที่เกิดจากอัตตานั้น มีเพียงทางเดียว คือทางแห่งอนัตตานุปัสสนา นี้เท่านั้นไม่มีทางอื่น 3. การรู้เห็นที่ต้องครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง บทพิจารณาที่พระองค์ทรงมอบให้นั้น มีความครอบคลุมอย่างถึงที่สุด คือให้พิจารณาขันธ์ห้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียด ไม่ว่าจะเลวหรือประณีต ไม่ว่าจะอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ นี่คือการสอนให้ถอนราก ถอนโกนอุปาทานในทุกๆมิติ คือไม่ให้เหลือช่องว่างหรือข้อยกเว้นใดๆ ที่จิตจะสามารถแอบเข้าไปยึดถือว่าเป็นเราหรือของเราได้อีกเลย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร